ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอจากเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอจากเรานะครับ ไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยครับ
มากันต่อครับทุกคนเราลงจาก The Peak ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราลงมาแถวในตัว ฝั่งเกาะฮ่องกงเหมือนเดิมอยู่ย่านเซ็นทรัลนะครับ ซึ่งเราจะมาพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งนะครับ เป็นที่ผมดูข้อมูลมาเหมือนเป็นเป็นคุกเก่าแต่ที่ว่าปัจจุบันเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือพิพิธภัณฑ์เนี่ยแหละเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกัน แต่ว่าเป็นคุกที่เคยผ่านการใช้งานนะเคยขังนักโทษจริง ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่สถานีตำรวจเลยนี่หว่า มาแล้ว ถึงแล้วครับทุกคน นี่นะบริเวณแถวๆนี้แหละยังหามองไม่ออกว่า มันเคยเป็นคุกใช่ไหม <laughs> มันก็เหมือนเป็นสแควร์ ย่านสแควร์หนึ่งนะมี คนมาเที่ยวถ่ายลงถ่ายรูป แต่ปัจจุบันตรงนี้เป็นร้านอาหารร้านกาแฟหมดแล้วอะ ถ้าข้อมูลผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะ แต่ถ้าจำไม่ผิดแถวนี้แหละมันจะมีคุกเก่าอ่ะ โอเคเจอแล้วทุกคนก็คือเข้าตรงตึกสีครีมนะครับ แล้วก็เดินตรงทะลุเข้ามามันจะเป็นเนี่ยแหละครับคุกเก่าเนี่ยผมเห็น รูปกรงรูปอะไร เป็นคุกเก่าที่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวได้แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ผมเข้ามาก็ยังไม่มีใครเก็บ เนี่ยทุกคน ยังมีหีบเพลงมีลวดหนามอยู่เลย ไปเดี๋ยวผมเก็บภาพบรรยากาศในนี้ให้ดูนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศ คุกเก่ากันนะครับผม อันนี้คุกจริงๆนะทุกคนที่เคยที่เคยมีนักโทษนะ โอ้ห้องก็ไม่ใหญ่นะทุกคน เธอ บรรยากาศภายในห้องนะ น่าจะห้องหนึ่งก็คนหนึ่งมั้งผมว่า นี่ คือตัวอาคาร แบบโมเดลตัวอาคารนะครับจำลองคุกเก่า ผมว่าห้องหนึ่งน่าจะหนึ่งห้องต่อหนึ่งคนแหละ แต่เนี่ยมันมีการทาส่งทาสีใหม่นะมันก็เลยไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรมาก มีภาพ ในอดีตนะครับที่ เคยเป็นคุกจริงๆ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจริงๆมันจะเป็นหลายๆชั้นขึ้นไปนะเป็นหลายห้องขึ้นไป แต่นี้ก็เขาย่อๆแต่ว่าด้านบนเขาไม่ให้ขึ้นไป นี่นี่นี่ชุด ชุดนักโทษนะเขาจะใส่กันแบบนี้ มีขนเหมือนขนเป็ดข้างในด้วยนะน่าจะหนาว นี่ที่นอนนะทุกคน ก็ประมาณนี้ อันนี้อะไรอันนี้นอนสองคน จะเป็นเตียงบนล่างนะครับ อ๋อนี่อันนี้เป็นห้องน้ำ เอ๊ะห้องน้ำอยู่แยกออกมาเนาะแต่เป็นห้องกระจกหมดเลยนะทุกคนคือทำอะไรก็เห็นนะ จะมีแค่ตัวนี้บังนิดเดียว ไป ประมาณนี้ทุกคน ไปทุกคนเราออกจากคุกมาแล้วผมจริงๆมันมีมากกว่านั้นนะ มีให้ดูหลายๆที่ จุดเลย แต่ดูแล้วมันไม่ไม่ค่อยมีอะไรมันก็เป็น เหมือนสถานที่ให้ดู ว่าเคยเป็นคุกแล้วก็มีจัดนิทรรศแสดงภาพอะไรพวกเนี้ยนะแต่เราไม่ได้ดูแล้วก็ออกมาเลย มันไม่มันซ้ำๆอ่ะผมว่าก็เลยออกมาเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเดินไปดู street art นะครับศิลปะตามผนัง ไปก็เดี๋ยวเดินไปครับอยู่ไม่ห่างจากคุกที่เราไปเมื่อกี้เลย นี่นะบ้านเมืองเขาฝั่งเกาะฮ่องกงนะครับก็ จะดูรถเยอะกว่าคนเยอะกว่า มาทุกคนเราถึงถนน street art นะครับ อืมหมาล่านี่ ไปแล้วก็เดินเที่ยวกันย่านนี้มันที่เที่ยวเยอะนะทุกคนมันก็เป็นตอกซอกซอยต่อๆกันไป ผมก็น่าจะเดินเล่นอยู่นี่สักพักใหญ่ๆแหละช่วงเย็นๆแล้วเดี๋ยวค่อยกลับ เกาะเกาลูนของเรานะครับฝั่ง จิมซังจุยนะครับ เราก็อยู่เที่ยวฝั่งนี้เดินเล่นกันก่อนซื้อของช้อปปิ้ง สวัสดีครับทุกคน ก็หลังเราจากกลับจากเซ็นทรัลฝั่งฮ่องกงนะครับกลับมาก็ ร่วงเลย ตื่นเช้าหลายวันนะเอาจริงๆการมาเที่ยวบางทีก็ ยิ่งกว่าทำงานอีกนะตื่นเช้าหลายวันเลย ร่างกายแย่ อันนี้ก็เลยตอนกลางคืนนะครับก็กลับมาอยู่ที่เดิมครับที่เกาะเกาลูนนะครับ จิมซัมจุยนะครับก็ออกมาหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไป hang out กับเพื่อนที่มาด้วยสักนิดนึง เราค่อยกลับที่พักส่วน plan พรุ่งนี้ เราจะข้ามไปอีกประเทศหนึ่งก็คือมาเก๊าซึ่งอยู่ข้างๆกันนะครับอยู่ติดกันเลย พรุ่งนี้เราจะนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามไป เที่ยวฝั่งเกาะมาเก๊านะครับไปถ่ายลงถ่ายรูปเดินเล่นแหละครับคงไปเที่ยว ก็รอติดตามชมส่วนคืนนี้ถ้ามีอะไร ที่น่าสนใจก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับผม